สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำการแนะนำหลักสูตรการเรียนรู้ Network ด้วยตัวเองนะครับ โดยที่เราก็จะมีคอร์สแนะนำนะครับสำหรับการศึกษา Network ด้วยตัวเอง โดยการศึกษา Network นะครับเราอาจจะไม่ได้ลองต่ออุปกรณ์จริงนะครับ เนื่องจากการใช้งานอุปกรณ์จริงนั้นนะครับ อุปกรณ์แต่ละตัวก็จะมีมูลค่าหลายพันบาทนะครับ แต่เราก็จะมีวิธีการเรียนรู้ด้วยการใช้ซอฟต์แวร์มาลงที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์นั้นก็จะมี OS ของอุปกรณ์เหล่านั้นอยู่ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะติดตั้ง Setup นะครับ ตัวเราเตอร์นะครับ เราก็จะมีซอฟต์แวร์ Simulation แล้วก็มีตัวเราเตอร์ ถ้าเราต้องการที่จะลองต่อระบบด้วยการใช้สวิตช์เราก็จะมีซอฟต์แวร์ที่ Setup ที่เป็น Simulation ของสวิตช์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเรียนรู้ Network โดยใช้ OS นะครับของ Cisco นั่นเองนะครับ ซึ่ง Cisco ก็เป็น Network ชั้นนำนะครับที่มีโครงข่ายระดับท็อปนะครับมากมาย ก่อนที่เราจะเรียนรู้ Network ครับก็จะเป็นการศึกษาวิดีโอที่ปูพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data Communication องค์ประกอบการสื่อสาร ทิศทางของการสื่อสารข้อมูล หรือว่าประเภทของการเชื่อมต่อ แล้วก็มาตรฐานของตัว Network รวมทั้งทำการศึกษาอุปกรณ์เครือข่ายนะครับทำความรู้จักกับสาย LAN นะครับ ซึ่งในโปรแกรม Simulator ก็จะมีสาย LAN ให้สำหรับเลือกในการเชื่อมต่อนะครับ LAN ก็จะมีประเภทที่เป็น Type A Type B นะครับ หรือว่าเป็นสาย Cross Cable แล้วก็ทำความรู้จักกับ Fiber Optic เพื่อที่ส่งข้อมูลที่มีความเร็วสูงนะครับทำความรู้จักกับระบบเครือข่าย LAN นะครับ หรือว่า Local Area Network Topology ของ Network รวมทั้งการศึกษา Wireless LAN นะครับ แล้วก็ Bandwidth นอกจากนี้ครับเราก็จะทำความรู้จักกับ OSI Model ซึ่งเป็นพื้นฐานของ Network นะครับ Open System Interconnect ก็จะจัดกลุ่มของอุปกรณ์ต่างๆ ว่าอยู่ใน layer ไหน ซอฟต์แวร์อยู่ใน layer ไหน แต่ละ layer มีการทำงานยังไงดังนั้นครับตอนที่ 23 ถึงตอนที่ 33 ก็จะเป็นเรื่องของ TCP/IP นะครับ หรือ Transmission Control Protocol Internet Protocol ซึ่งก็เป็นช่องทางในการสื่อสารข้อมูลในปัจจุบันนะครับ สื่อสารกันด้วย IP มีโปรโตคอลอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง แล้วก็มีเรื่องของ IP address นะครับ Public IP เป็นยังไง Private IP เป็นยังไง VLSM CIRD ของ Cisco การ Broadcast Network Collision Network นะครับ นอกจากนี้ครับเราก็ยังไปทำความรู้จักกับมาตรฐานของเครือข่าย IEEE นะครับ ว่ามีรูปแบบหรือประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับ จากนั้นครับเราก็จะเข้าไปเจาะอุปกรณ์ของ Cisco นะครับ ไม่ว่าจะเป็น IOS Software ติดตั้งโปรแกรมสำหรับการจำลองการเชื่อมต่อเครือข่าย หรือว่า Packet Simulation Cisco Packet Tracer นะครับทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ของตัวโปรแกรม แล้วก็ทำการทดลองเชื่อมต่อ Hub แล้วก็ดูการเชื่อมต่อดูเฟรมข้อมูลยังไงนะครับทำความรู้จักในเรื่องของ Network ID กับ Broadcast ID ซึ่ง Network นะครับสาขา Network ก็จะต้องทำความรู้จักพื้นฐานเหล่านี้นะครับ รวมทั้งการทำงานของ Switch มีการทำงานแบบใดบ้าง แบบ Cut Through เป็นยังไง แบบ Store Forward แบบ Fragment Free เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องของการทำ VLAN นะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ Switch ของ Cisco นั้นทำงานได้ รวมทั้งเริ่มทำการทดลอง Lab ด้วยการเอาอุปกรณ์ Network มาต่อเป็น VLAN นะครับ เอาอุปกรณ์ในโปรแกรม Sim มาต่อเป็น VTP นะครับ แล้วก็ใช้ Command รวมทั้งเอาอุปกรณ์ Router มาทำการเชื่อมต่อ แล้วก็เลือกใช้โปรโตคอลแบบต่างๆ ที่เป็นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็น Static Router Default Router RIP Router แล้วก็ EIGRP นะครับ ซึ่งจะเรียนรู้กันในรูปแบบของวิดีโอ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับผม